สวัสดีครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวรถ Suzuki Swift รุ่น GLX ครับก็จะเป็นรุ่นท็อปครับผมราคาจะอยู่ที่ 637,000 บาทครับสำหรับคันที่ผมจะพาไปชมก็จะเป็นสีเทาดำครับผมสำหรับคันนี้จะมีการติดตั้งชุดตัดสเกิร์ตรอบคันครับจาก S Sporty ครับแล้วก็มีการ wrap สติ๊กเกอร์นะครับคาดลายตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับตัวสติ๊กเกอร์นะครับลูกค้าก็เป็นคนหามาแล้วก็ให้ผมจะทำตามที่ลูกค้าต้องการนะครับผมในส่วนของภายในก็จะมีการทำเบาะหนังด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้ลูกค้าติดตามมาจากช่องทางออนไลน์ครับลูกค้าอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับก็มีการพูดคุยรายละเอียดผ่านช่องทางออนไลน์นะครับลูกค้าติดต่อมาทาง Facebook นะครับผม Suzuki Chonburi by Garfield ครับแล้วก็ในส่วนของวันเซ็นเอกสารนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปดูแลให้กับลูกค้านะครับในจังหวัดที่ลูกค้าอยู่นะครับก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการดำเนินการและก็ขั้นตอนต่างๆนะครับเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเซ็นเอกสารได้นะครับแล้วก็ตัวผมจะเป็นคนประสานงานให้กับลูกค้าทุกกระบวนการนะครับผมจนถึงวันส่งมอบรถครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่าตัวรถตกแต่งมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างยังไงเดี๋ยวก็ไปชมกันได้เลยครับ ครับผมก็สำหรับคันนี้จะเป็น Suzuki Swift รุ่น GLX ครับผมก็จะเป็นรุ่นท็อปครับสำหรับ Swift ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินครับขนาด 1,200 cc 83 แรงม้าครับตัวรถก็จะรองรับเป็นน้ำมันเบนซินหรือว่าแก๊สโซฮอล์9195 แล้วก็ E20 ก็รองรับเหมือนกันนะครับผมสำหรับคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมคันนี้จะมีการติดตั้งชุดตัดสเกิร์ตรอบคันครับสำหรับสเกิร์ตรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นสเกิร์ตจาก S Sporty ครับตัวสเกิร์ตนะครับจะมีมาให้ทั้งหมด 9 ชิ้นครับก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้านะครับผมสเกิร์ตด้านข้างคิ้วซุ้มล้อสเกิร์ตด้านหลังแล้วก็สปอยเลอร์ครับสำหรับในส่วนของสเกิร์ตบริเวณด้านหลังก็จะมีลักษณะเป็นแบบท่อคู่นะครับตัวท่อก็จะเป็นสแตนเลสนะครับมีมาให้ทั้งหมด4ท่อครับแล้วก็ในส่วนของตัวชิ้นงานของสเกิร์ตนะครับตามชิ้นต่างๆก็จะมีบางส่วนนะครับที่จะมีเป็นลายเส้นสีแดงนะครับคาดตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็จะทำให้ตัวสเกิร์ตนะครับ ตกแต่งออกมาแล้วดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็หน้าตาของสเกิร์ตแล้วก็ตัวสปอยเลอร์ต่างๆก็จะประมาณนี้นะครับผมก็มีความสวยงามดีนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับสำหรับในส่วนของการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้มีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นก็จะมีการติดตั้งตัวเสาอากาศสัญญาณแบบครีบฉลามนะครับตัวนี้นะครับจะเลือกใช้เป็นของแท้ของ Suzuki นะครับเพราะว่า ใช้งานไปแล้วนะครับก็คือติดไปแล้วใช้งานได้ยาวๆครับไม่มีปัญหาในการแบบว่าเปิดหรือว่าอ้านะครับผมถ้าสมมติเราใช้ของนอกที่เป็นของเทียบครับส่วนใหญ่จะชอบมีปัญหานะครับผมก็คือ จะอ้าหรือว่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันไม่ เขาเรียกอะไรมันไม่เข้ารูปกับตัวพื้นผิวของบนหลังคาของ Suzuki Swift ครับ แล้วก็สำหรับการตกแต่งเพิ่มเติมของคันนี้นะครับก็จะมีการ wrap สติ๊กเกอร์นะครับคาดลายตกแต่งครับผมก็จะ wrap เป็นสีส้มนะครับผมคาดลายทางนะครับในส่วนของบริเวณฝากระโปรงหน้าลงมานะครับแล้วก็บริเวณด้านท้ายของตัวรถตรงฝากระโปรงด้านหลังลงมาด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็สำหรับการ wrap เพิ่มเติมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นตัวหลังคานะครับผมแล้วก็ตัวหูกระจกครับจะ wrap เป็นสีแบบดำด้านนะครับผมตัวแบบของสติ๊กเกอร์นะครับลูกค้าก็เป็นคนเลือกนะครับแล้วก็ส่งมาให้ผมจะทำตามที่ลูกค้าต้องการนะครับผม แล้วก็ในส่วนของบริเวณด้านข้างตัวรถนะครับ ก็จะมีการ แรปเป็น ตัวอักษรนะครับผมเป็นตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนะครับผม <laughs> น่าจะภาษาญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าผมก็มีการก๊อปตัวอักษรนี้ไปแปลมาแล้วเหมือนกันนะครับผมแต่จำไม่ได้ว่าแปลว่าอะไรนะครับผมแต่ว่า ก็ ถูกต้องครับ <laughs> แล้วก็ในส่วนของการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ไม่ได้มีแค่สเกิร์ตแล้วก็มีสติ๊กเกอร์นะครับ มีการทำสีล้อแม็กด้วยนะครับผมตัวล้อแม็กเดิมนะครับก็จะเป็นล้อแม็กขนาดขอบ 16 นิ้วครับก็จะเป็นสีแบบเงินๆนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็นำไปทำเป็นสีแบบ two-tone นะครับก็คือทำตรงช่วงร่องตรงกลางนะครับของตัวล้อแม็กนะครับให้เป็นสีดำนะครับให้เป็นสีดำแล้วก็มีสีเงินนะครับเป็นสีแบบ two-tone ครับก็ นั่นแหละครับสวยงามตามภาพครับ <laughs> โอเคครับหน้าตาโดยรวมภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับนอกจากนี้ก็จะมีการติดตั้งตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมก็จะมีทั้งหมด2ตำแหน่งครับแล้วก็เพื่อใช้งานกับตัวกล้องถอยหลังนะครับทำให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบริเวณภายในนะครับภายในก็จะมีการทำเบาะหนังครับเบาะหนังก็จะเป็นสีแบบ two-tone นะครับผมก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีสีเทานะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวด้ายที่ใช้ในการเดินเพื่อปักเย็บนะครับลูกค้าก็ให้ใช้เป็นสีขาวนะครับผม ตัวแบบของเบาะหนังอันนี้ผมก็ส่งแบบไปให้ลูกค้าเลือกนะครับแล้วตัวสีของลูกค้าก็เป็นคนเลือกเองนะครับผม ก็ตกแต่งออกมาแล้วก็มีความสวยงามนะครับสำหรับเบาะหนังครับในส่วนของแผง2ประตูด้านหน้านะครับของตัวรถก็จะมีการเย็บหนังติดเข้าไปด้วยนะครับผมก็จะเย็บได้ในส่วนของตรงจุดบริเวณที่เป็นผ้าก็จะสามารถเย็บได้ครับก็คือจะได้เฉพาะ2แผงประตูด้านหน้าของตัวรถครับ ก็หน้าตาโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับผมเบาะหนังก็ทำออกมาสวยงามดีครับแล้วก็สำหรับคันนี้ลูกค้าติดตามมาจากช่องทางออนไลน์นะครับผมลูกค้าอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับพูดคุยรายละเอียดผ่านช่องทางออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็มาส่งมอบผมก็นำรถไปส่งมอบให้กับลูกค้าที่บ้านนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ส่งมอบไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็ถ่ายคลิปเก็บมาให้ได้ชมกันครับสำหรับลูกค้าที่สนใจออกรถ Suzuki Swift นะครับหรือว่าสนใจออกรถ Suzuki ทุกรุ่นนะครับอยากจะเน้นรับเป็นส่วนลดหรือว่ามีการตกแต่งรถนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยรายละเอียดกับผมได้นะครับผมก็จะเป็นที่ปรึกษาการขายชื่อว่าการ์ฟิลด์นะครับอยู่ที่ Suzuki BNT สาขาอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะครับผมเฉพาะสาขานี้สาขาเดียวเท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าสนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับที่โชว์รูมหรือว่าอยากจะติดต่อนะครับก็หากสะดวกอยากมาที่โชว์รูมก็แนะนำให้รบกวนนัดผมล่วงหน้าด้วยนะครับผมจะได้มาดูแลลูกค้าได้นะครับเผื่อบางวันผมไปอยู่บูธหรือว่าไปส่งรถอะไรอย่างนี้นะครับจะได้แบ่งเวลาและมาดูแลลูกค้าได้นะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ